สวัสดีคนน่ารักทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมช่อง Vammy Enews ขอให้มีความสุขมากๆนะคะและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสำหรับในวันนี้ค่ะแวมก็มี สิบ อันดับซีรีส์จีนที่เพิ่งจะได้รับการโหวตนะคะว่าดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะก็มีซีรีส์จีนที่ออกมาแบบหลากหลายแนวมากๆไม่ว่าจะเป็นนะคะในแนวปัจจุบันแนวย้อนยุคพีเรียดต่างๆแต่ว่าละครเหล่านี้นะคะก็ยังไม่ถึงระดับที่ได้รับความนิยมแบบอย่างสูงที่สุดและยังคงมีช่องว่างระหว่างละครยอดนิยมแบบจริงๆละครบางเรื่องยังคงอยู่ในใจของผู้ชมนะคะถึงแม้ว่าจะ on air ไปแล้วแบบนานหลายปีและชาวเน็ตใน Weibo นะคะก็ได้โหวตให้ละครเหล่านี้ค่ะทั้งสิบเรื่องอยู่ในใจของพวกเขาเนี่ยตลอดกาลไปเลยเราไปดูผลโหวตกันนะคะว่าสิบอันดับแรกนั้นมีซีรีส์เรื่องอะไรกันบ้างที่ผู้ชมนะคะชาวจีนบอกว่าดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อันดับที่สิบนะคะสำหรับซีรีส์จีนที่แบบอยู่ในใจของแฟนๆแล้วดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนี่เป็นผลจากการโหวตคือซีรีส์จีนเรื่อง My Sunshine on air ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า ความยาวทั้งหมด สามสิบสอง อี พี นำแสดงโดยถังเหยียนค่ะและจงฮั่นเหลียงซีรีส์จีนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเจ้าโม่เชิง เธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่แบบมีความร่าเริงเธอฉลาดแต่ว่าเธอตกหลุมรักนะคะพระเอกของเรื่องก็คือเหออี้เฉินเขาเป็นนักศึกษาที่แบบมีความฉลาดแล้วก็เป็นชั้นนำจากคณะกฎหมายแล้วพวกเขาก็กลายเป็นคู่รักกันแต่วันหนึ่งนะคะเหออี้เฉินเนี่ยก็เลิกกับเธออย่างกระทันหันทำให้เจ้าม่อเชิงนะคะเธออกหักเธอก็ถูกพ่อบังคับให้ย้ายไปต่างประเทศและเจ็ดปีต่อมานะคะทั้งสองคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเจอกันในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีคนพลุกพล่านโดยไม่คาดคิดและเมื่อชีวิตของพวกเขานะคะที่ตัดขาดกันอีกครั้งหนึ่ง ความจริงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับอดีตและการเลิกราก็ปรากฏขึ้นก็เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เคยรักกันในตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยจากข้อมูลนะคะในบทความนี้ค่ะบอกว่าตอนที่ซีรีส์ on air อยู่นั้นความนิยมนะคะของพระเอกของเรื่องสำหรับจงฮั่นเหลียงนะคะก็พุ่งสูงไปถึง เก้าจุดหนึ่ง จาก WeLinked คือถือว่าสูงที่สุดนะคะเป็นประวัติศาสตร์เลยในช่วงนั้นคือยังไม่มีใครแซงหน้าได้ถึงแม้ว่าละครในปีต่อๆมานะคะตัวละครนั้นจะได้รับความนิยมในซีรีส์เรื่องต่างๆแต่ยังไม่เคยมีใครละพุ่งขึ้นสูงที่สุดเท่ากับจงฮั่นเหลียงมาก่อนคือ เก้าจุดหนึ่ง เป็นสถิติที่สูงสุดในประวัติศาสตร์สำหรับตอนนั้นจนถึงณปัจจุบันนี้เลย อันดับที่เก้านะคะได้แก่ซีรีส์เรื่อง Nirvana in Fire อันนี้ถือว่าเป็นซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์นะคะ on air ในช่วงปี สองพันสิบห้า ขวัญใจนักวิจารณ์แล้วก็ขวัญใจผู้ชมซีรีส์ด้วยถือว่าเป็นละครที่ขึ้นหิ้งเรื่องราวของความคลาสสิกและก็ฟอร์มยักษ์ผู้คนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็บอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ให้ energy ที่แบบสูงมากๆน่าตื่นเต้นทั้งกลยุทธ์ความเชื่อมโยงกัน แล้วก็มีความแบบเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นควบคู่กันไปด้วย การแสดงออกของนักแสดงในเรื่องนี้ ในเรื่องราวของอารมณ์ก็ละเอียดอ่อน และมีความแบบจริงใจ ซึ่งจะทำให้เรื่องราวนั้นมันมีเสน่ห์มากขึ้น และแฟนๆก็รู้สึกว่าดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจริงๆสำหรับตัวละครก็เยอะมากๆ แล้วโครงเรื่องก็วางได้ดี คะแนนที่โตป้านสูงถึง เก้าจุดสี่ ในส่วน production ของการผลิตนั้นก็ยากลำบากด้วย ส่วนชื่อภาษาไทยนะคะคือมหาบุรุษพลิกแผ่นดินนำแสดงโดยหูเกอนะคะ รับบทบาทพระเอกของเรื่อง นอกจากนั้นยังมีหลิวเทาค่ะ เป็นนางเอก มีจิงรุ่ย แล้วก็หวังคาย อูเลยก็แสดงนะคะในเรื่องนี้ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลย อันดับที่แปดนะคะสำหรับซีรีส์จีนที่อยู่ในใจแฟนๆแบบตลอดกาลดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ นั่นคือซีรีส์จีนเรื่องเจาะมิติพิชิตบัลลังก์นำแสดงโดยอูชีหลงนะคะและหลิวซือซือเป็นซีรีส์จีนที่สุดแสนจะคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่ง แล้วมีการรีเมคนะคะไปเป็นเวอร์ชั่นเกาหลีด้วย เป็นละครการเดินทางข้ามเวลานะคะของราชวงศ์ชิงที่แบบสุดแสนจะคลาสสิก จริงๆละครในแนวย้อนเวลาของจีนเนี่ยเยอะมากๆ แต่สำหรับละครย้อนเวลานะคะย้อนยุคจากยุคปัจจุบันไปยุคอดีตนะคะ ที่แฟนๆประทับใจมากที่สุดก็คือเรื่องนี้ แฟนๆก็บอกว่ามันเป็นละครที่แบบสุดเจ๋งมากๆทำให้ผู้ชมจำนวนมากนะคะดูไม่ต่ำกว่าสองหรือว่าสามครั้งเลยทีเดียวเนื้อเรื่องก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เรื่องราวของนางเอกของเรื่องนะคะที่เข้าไปพัวพันกับเจ้าชายหลายองค์ด้วยกัน และโครงเรื่องก็ถูกผลักดันนะคะไปสู่จุดไคลแม็กซ์คือไปทีละขั้นทีละตอนเลย และหลายช็อตก็สะท้อนกลับไปกลับมา แถมนักแสดงในเรื่องนี้ก็ยังจัดเต็มอีกด้วย เต็มไปด้วยนักแสดงนะคะที่เป็นพระเอกแบบสุดหล่อหลายคนมากๆ ที่มารวมกันอยู่ในเรื่องนี้ที่แสดงเป็นองค์ชาย ส่วนพระเอกของเรื่องนะคะคืออูชีหลง นางเอกก็คือหลิวซือซือทั้งสองคนนะคะก็ตกหลุมรักกันจากเรื่องนี้ ระยะหลังมาก็มีข่าวคราวเรื่องราวของการหย่าร้างด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมา confirm อะไร แต่ก็มีข่าวลือออกมาตลอด ในอันดับที่แปดนะคะ เจาะมิติพิชิตบัลลังก์ค่ะ อันดับที่เจ็ดค่ะ The Legend of เจินหวน หรือว่าเจินหวนจอมนางคู่แผ่นดิน ก็เป็นซีรีส์จีนแบบฟอร์มยักษ์ ซีรีส์ on air ในช่วงปี สองพันสิบสอง ค่ะในส่วนของยอดวิวนั้นทะลุไปมากกว่าหมื่นล้านวิวสำหรับการ on air ทั่วเอเชีย ถือว่าเป็นหนึ่งซีรีส์จีนนะคะที่มีความแบบสำเร็จอย่างมากที่สุด แล้วก็ฮอตที่สุดในช่วงเวลาที่ on air คือได้รับการพูดถึงนะคะไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงอเมริกา นอกเหนือจากนั้นยังได้รับรางวัล สิบห้า รางวัลทั่วโลกเลย กวาดมาแทบจะทุกสถาบันนำแสดงโดยซุนหลี่นะคะ เอดาชอย แล้วก็นักแสดงสมทบอีกเพียบ เป็นซีรีส์จีนที่โด่งดังในต่างประเทศอย่างมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้ นอกเหนือจากนั้นค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยชาวจีนก็มักจะดูซีรีส์เรื่องนี้กัน คือมันเหมือนเป็นธรรมเนียมแล้ว ธรรมเนียมนิยมในช่วงปีใหม่ ทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็จะดูซีรีส์เรื่องนี้ประมาณนี้ อันดับที่หกนะคะเป็นซีรีส์จีนที่ on air ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เป็นซีรีส์จีนในแนววัยรุ่นนะคะนำแสดงโดยหูอี้เทียนแล้วก็เซินเย่นั่นคือซีรีส์จีนเรื่อง A Love So Beautiful ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้หูอี้เทียนแล้วก็เซินเย่นะคะเป็นที่นิยมอย่างมากๆเป็นละครในแนววัยรุ่นที่แบบคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งละครในแนวมหาวิทยาลัยเป็นที่นิยมเลยค่ะตอนนั้นที่ on air อยู่บอกปากต่อปากกันเลยถึงแม้จะผ่านไปหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังได้รับความนิยมจากชาวเน็ตอยู่บางคนนี่บอกว่าดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นซีรีส์จีนที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันนะคะของเจ้าเฉียนกานซึ่งอธิบายถึงความรู้สึกที่ไร้เดียงสาและก็อ่อนหวานของคู่รักในวัยเด็กคู่หนึ่งในความเป็นจริงนะคะเรื่องราวนั้นก็คือง่ายมากๆและในเรื่องของคู่รักในวัยเด็กชีวิตในมหาวิทยาลัยและความรักความลับแต่ว่าละครเรื่องนี้คือทำออกมาได้ดีทำให้หัวใจนะคะของหญิงสาวเนี่ยมันร้อนระอุอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแวมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะคะซีรีส์จีนเรื่องนี้อยากดูเหมือนกัน A Love So Beautiful นะคะฮูอีเทียนและก็เซินเย่ on air ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อันดับที่ห้าค่ะซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคนะคะแฟนตาซีเรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบลีนำแสดงโดยนะคะหยางมี่พระเอกของเรื่องค่ะโจโยถิงหยางมี่ก็แสดงละครนะคะในแนวนี้แบบหลายเรื่องมากๆแต่สำหรับละครเรื่องนี้คืออยู่ในใจผู้ชมจริงๆได้รับความนิยมอย่างล้นหลามค่ะถือว่าเป็นผลงานขึ้นหิ้งของหยางมี่เลยกับบทบาทนะคะของไปเฉียนและในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบสุดยอดมากๆสำหรับผลงานของเธอได้รับความนิยมแบบต่อเนื่องสามชาติสามภพนะป่าท้อสิบลีไม่เพียงแต่ทำให้หยางมี่ค่ะได้รับความนิยมอย่างที่สุดแต่ก็ยังทำให้ตีลี่เลอปานะคะเกาเหวยกวงจางปินปินจู้ชื่อตันและก็นักแสดงคนอื่นๆเนี่ยได้รับความนิยมด้วยเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังได้รับความนิยมคือได้รับความนิยมไปหมดซีรีส์ความยาว ห้าสิบแปด อี พี ด้วยกันนะคะ on air ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะช่วงเดือนมกราคมเป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคแฟนตาซีฟอร์มยักษ์เลยคิดว่าแฟนๆซีรีส์จีนนะคงจะรู้จักเรื่องนี้ดีสำหรับ Eternal Love หรือว่าสามชาติสามภพป่าท้อสิบลีอันดับที่สี่นะคะซีรีส์จีนที่แฟนๆนั้นดูแล้วไม่เบื่อเลยดูแล้วดูอีกดูได้ไม่มีเบื่อสำหรับการโหวตนะคะอยู่ในอันดับที่สี่ซีรีส์จีนเรื่ององค์หญิงกำมะลอนั่นเองชื่อภาษาจีนนะคะคือหวนจูเกอเกอตอนนี้นะคะเวอร์ชันนี้เนี่ยสามารถดูได้บน Netflix ซีรีส์จีนเรื่องนี้ on air ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะความยาว ยี่สิบสี่ อี พี ด้วยกันทาง ซี ซี ที วี ค่ะหูหนานทีวีนำแสดงโดยเจ้าเหวยนะคะหลินซินหยูฟั่นปิงปิงซูหยเผิงโจเจียเราจะเห็นว่านักแสดงนำในเรื่องนี้นะคะเป็นซูเปอร์สตาร์ของจีนทั้งหมดล้วนๆเลยตอนนี้บางคนนั้นกลายเป็นแบบเจ้าแม่ในวงการบันเทิงจีนซะด้วยซ้ำจุดเริ่มต้นนะคะจากซีรีส์เรื่องนี้เลยสำหรับซีรีส์จีนเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้เกิดการอภิปรายอย่างดุเดือดบนอินเทอร์เน็ตเลยนะคะสำหรับเรื่องราวของซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคบอกเล่าเรื่องราวนะคะของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอตามหาพ่อของเธอซึ่งพ่อเป็นจักรพรรดิแต่ก็จับพลัดจับผลูนะคะ เพื่อนของเธอคือที่เดินทางไปเจอกันเนี่ยกลับกลายนะคะเป็นคนที่เข้าไปเป็นตัวแทนเธอ และจักรพรรดิก็เข้าใจผิด คิดว่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยเป็นลูก ก็สมกับชื่อเรื่องนะคะองค์หญิงกำมะลอ บทวิจารณ์ก็ยังบอกว่าถึงแม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้อาจจะดูไม่เหมาะสม แต่ว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะมันกระทัดรัด และตัวละครก็ยังทำให้ผู้ชมนั้นมีความสนุกสนานมากๆ เป็นละครเกี่ยวกับเรื่องราวของราชวงศ์ชิง ที่แบบดูแล้วไม่เศร้าทำให้คนนั้นหัวเราะแล้วก็สนุกสนาน บทวิจารณ์ก็บอกว่ามันเป็นละครที่แบบดีมากจริงๆ ถ้าพูดถึงซีรีส์จีนที่แบบดีตลอดกาลนะคะฮอตฮิตตลอดกาลนี่ก็ต้องยกให้เรื่องนี้ด้วย หนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุด องค์หญิงกำมะลอ อันดับที่สามนะคะสำหรับขวัญใจของผู้ชม ดูแล้วดูอีกดูได้ไม่เบื่อ ซีรีส์จีนเรื่องโกโก้สควิดนำแสดงโดยลีเซียนแล้วก็หยางจือนะคะ ซีรีส์จีนเรื่องนี้ก็ทำให้แฟนๆนั้นโหตกหลุมรักเสน่ห์ของหยางจือแล้วก็ลีเซียนมากๆ กลายเป็นคู่จิ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลย เป็นซีรีส์จีนที่ได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยนะคะ on air ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เป็นนวนิยายของม่อเป่าเฟยเป่า ซีรีส์ความยาว สี่สิบเอ็ด อี พี นะคะ on air ในช่วงของเดือนกรกฎาคม เป็นซีรีส์ในแนววัยรุ่นนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องราวของ e-sport ลีเซียนรับบทบาทนะคะหานชางเหยียน หยางจือรับบทบาทถงเหนียน ซีรีส์ความยาว สี่สิบเอ็ด อี พี ด้วยกัน แล้วก็ on air ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า ทางสถานีตงฟางนะคะ อาฉีอี้ แล้วก็สถานีเจ้อเจียง นอกจากหยางจือแล้วก็หลีเซียนแล้วนะคะ ทัพพระรองเนี่ยยังมีหูอี้เทียนอยู่ในนี้ด้วยโกโก้สควิดนะคะ ในภาคแรกถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากๆ จนมีภาคที่สองนะซีซั่นสองต่อมาอีก เป็นซีรีส์จีนที่อยู่ในอันดับที่สามนะคะ ที่แฟนๆบอกว่าดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ดูแล้วดูอีก อันดับที่สองนะคะ ซีรีส์จีนในแนวย้อนยุคแฟนตาซี เทพเซียน นั่นคือซีรีส์จีนเรื่องมัทุรสหวานล้ำสลายกลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง หยางจือและเติ้งหลุนค่ะ นี่เป็นซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งที่แบบดังมากๆ และคะแนนนิยมในโต้ป้านก็สูงด้วยนะคะ เจ็ดจุดแปด จำนวนการออกอากาศนะคะออนไลน์เนี่ยก็ทะลุไปหมื่นล้าน นอกจากนั้นค่ะความนิยมของนักแสดงในเรื่องนี้ก็ยังพุ่งขึ้นอย่างที่สุดหยางจือนะคะ เติ้งหลุน หลัวอินซี คือเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยเป็นหลายเท่าเลย หลังจากนั้นมาค่ะก็มีละครที่พยายามจะทำให้คล้ายกับเรื่องนี้เนี่ยอีกหลายเรื่องมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ แต่พวกเขาก็ล้มเหลวในการที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกับซีรีส์จีนเรื่องนี้ on air ในช่วงปี สองพันสิบแปด ค่ะ ความยาวแบบ หกสิบสาม อี พี เลย อันดับที่หนึ่งนะคะสำหรับซีรีส์จีนที่แฟนๆบอกว่าดูแล้วดูอีกดูได้ไม่เบื่อ อยู่ในใจตลอดกาลจริงๆนะคะนั่นคือซีรีส์จีนเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารหรือว่าเฉินชิงลิ่งเป็นแชมป์เลยนะคะในหัวข้อโหวตนี้เป็นละครที่แบบคลาสสิกขึ้นหิ่งอยู่ในใจเราแบบตลอดกาลสำหรับตัวแวมเองก็ชอบมากๆเฉินชิงลิ่งดูไม่ต่ำกว่า สิบ รอบ บางคนเนี่ยดูทุกวันก็มีตั้งแต่ on air ช่วงปี สองพันสิบเก้า ยังหยุดดูไม่ได้เลย และทุกสิ่งทุกอย่างในซีรีส์จีนเรื่องนี้เนี่ยมันยังคงอยู่ในใจตลอดสำหรับคนที่ชื่นชอบ อย่างตัวแอมเองนะคะก็เริ่มดูซีรีส์จีน จากเรื่องนี้เลย เฉินชิงลิ่งเสี่ยวจ้านหวังอี้ป๋อ เสี่ยวจ้านบทบาทของเว่ยอูเซียนหรือว่าเว่ยอิงนะคะ หวังอี้ป๋อบทบาทของหลานจ้านหรือว่าหลานว่างจีนี่คือราชาแห่งละครยอดนิยม on air ช่วงปี สองพันสิบเก้า ดัชนีความร้อนแรงนะคะยังคงอยู่ในใจผู้ชมตลอดมาและสร้างคู่จิ้นตลอดกาลนะคะอย่างเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อคือมันจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะคะพี่น้องแต่แฟนๆยัง move on ไม่ได้เลยหลายๆคน ยังคงอยู่กับตัวละครนะคะยังคงดูอยู่ดูแล้วดูอีกเบื้องหลังเนี่ยดูแล้วดูอีกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนะคะสองนักแสดงนำจากเรื่องนี้จุดเริ่มต้นนะคะจากซีรีส์จีนเรื่องนี้เลยถือว่าทรงคุณค่าอย่างมากๆและสร้างกระแสความนิยมดึงแฟนคลับนะย้ายฝั่งจากฝั่งเกาหลีมาฝั่งจีนเนี่ยเยอะมากๆเกาหลีเสียดุลกันไปเลยนะคะสำหรับซีรีส์จีนเรื่องนี้ออกมาก็ต้องยอมรับเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นติ่งเกาหลีบ้างฝรั่งบ้างอะไรบ้างก็มาจบที่ซีรีส์จีนเรื่องนี้แล้วก็มาติดตามเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อมาเรื่อยๆคือเป็นซีรีส์จีนที่มีเสน่ห์มากๆบทบาทต่างๆการแสดงของนักแสดงทุกคนแล้วจำตัวละครในเรื่องนี้ได้หมดเลยและนักแสดงหลายๆท่านเนี่ยเริ่มต้นแสดงเป็นเรื่องแรกแต่พวกเขาแสดงได้ดีมากจริงๆต้องชื่นชมในส่วนของผู้กำกับทีมงานทุกอย่างเลยทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆรวมถึงเพลงประกอบซีรีส์จีนเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่ติได้เลยนะคะในส่วนของ production การผลิตทำออกมาได้ดีมากๆเลยแล้วปั้นซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเซียวจ้านเป็นหวังอี้ป๋อยืนแถวหน้าวงการบันเทิงจีนเลย จากซีรีส์จีนเรื่องนี้ก็ยกย่องให้เป็นซีรีส์จีนที่แบบมีคุณภาพสูงมากๆนอกเหนือจากนั้นแฟนๆนะคะก็ยังบอกว่าดูได้ไม่เบื่อดูกี่รอบก็ไม่เบื่อนี่แหละค่ะแชมป์เฉินชิงลิ่งนั่นเองเห็นด้วยนะคะดูกี่รอบก็ไม่เบื่อมันคือมันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆในเอเชียนะแฟนๆทั่วโลกก็สามารถจะดูซีรีส์จีนเรื่องนี้ได้แบบไม่เบื่อดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะเรื่องราวของการโหวตโหวตล่าสุดจาก Weibo นะคะสำหรับพี่น้องชาวจีนที่โหวตออกมาว่าซีรีส์จีนสิบเรื่องนี้แหละเป็นซีรีส์จีนที่ดูได้ไม่เบื่อดูกี่รอบก็ไม่เบื่อขอทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะช่องนี้มีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ